เด็กวัยรุ่นเกเรที่ถูกแม่ส่งไปบวชแก้กรรมในวัดชนบทห่างไกล เขาไม่ศรัทธาในศาสนา เอาแต่เล่นซน ลักขโมยของในวัด และพูดจาหยาบคายกับพระเณร วันหนึ่ง ระหว่างออกบิณฑบาต เขาไปเห็นเงาในป่าที่เหมือนมีบางสิ่งเฝ้ามองอยู่ คืนหนึ่ง พระเณรในวัดเล่าเรื่องกรรมให้ฟังว่า คนที่ฆ่าสัตว์หรือทำผิดจะต้องชดใช้กรรมตามวิบาก เป้ไม่สนใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาเห็นเงาคนหัวแตก หน้าพรุนด้วยหลาวชะโอน หรือเหล็กแหลมที่ใช้แทงปลา เดินวนเวียนรอบกุฏิ เขาพยายามหนี แต่ถูกผีหลาวชะโอนตามติด สุดท้าย เป้ตกใจสุดขีด หนีออกจากวัด แต่เจอผีหลาวชะโอนดักหน้า เสียงกรีดร้องดังลั่นกลางคืน เช้าขึ้นมา มีแต่จีวรและหลาวชะโอนเปื้อนเลือด วางอยู่ บ่งบอกว่า กรรมตามทัน